สวัสดีครับพบกับผมเดียวนะครับคุณเกม Channel ครับก็อย่างที่บอกนะวันนี้ว่าจะที่เคยบอกกันนะครับว่าจะมาสอนโหลด skin ตัว Minecraft นะ skin Minecraft นะครับ ก็เข้า Play Store แล้วก็เขียน SKI มันก็จะมี N แล้วก็ Minecraft นะครับ ก็กดเข้าไปครับ แล้วก็ เอาแล้วก็กดอันนี้ครับ กดติดตั้งเลยครับ แล้วก็รอครับ รอแป๊บหนึ่งครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ กดเข้าไปครับ พอกดเข้าไปมันก็จะเป็นหน้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ คุณอยาก ถ้าคุณมีตัวอะไรของคุณอยู่แล้ว คุณก็ กด อันนี้เลยนะครับ คุณก็กดชื่อพิมพ์ชื่อ skin เลยนะครับ ที่คุณมีนะครับ หรือไม่งั้นคุณก็สุ่ม skin เอาก็ได้ครับ เดี๋ยวครับรอนะครับ นี่ครับมันก็จะเลือกให้ครับ ทำนองนี้ครับแล้วถ้ากดลูกศรมันก็จะให้ดูข้างหลัง แล้วก็ซ้ายขวาอะไรหน้าอะไรเนี่ยครับ ถ้าคุณชอบตัวไหนก็ ถ้าชอบมากแบบยังไม่อยากเปลี่ยนครับ ก็ คุณจะเอาตัวไหนก็ได้ครับ สมมุติว่า แป๊บหนึ่งครับ ผมขอหาตัวเหมาะๆนะ สมมติว่าผมจะเอาตัวนี้ครับ
เกมห้องน้ำใช้ได้แล้วเหรอ ได้แล้ว
ครับ
ใช้ได้แล้ว
ยังหรอกก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็กดนี่ครับ ก็ นี่ครับ ก็ ไม่ต้องกดก็ได้ครับ นี่ครับ กดแค่นี้ครับ มันก็จะเข้ามาครับ ที่เรามีให้เลยครับ เข้ามาครับ แล้วก็กดออกครับ แต่บางทีมันก็จะเข้าเองเลยครับเนี่ย แล้วเราก็กดเข้ามาครับ กด skin ครับเนี่ยก็จะได้ตัวที่เราเลือกมาครับ นี่ครับ เนี่ยงั้นก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ